ได้ซักผ้าแหละผ้าห่มใหญ่เอาลุงเครืองอยู่แบบห่มเพราะว่าซับไม่ไหบไมีแห้งผ้ามีแห้งมีแห้งให้แน่อยู่ให้แน่อยู่บ่บ่อันนี้ก้อนใดบ่บ่หอนป้นใดดอกบ่หอนป้นใดยังกั้นหน้าหล่ามันนี่บานบ่หลหลบานเบลหลายมันก็เลยเป็นบ่บ่อืดออดมันปอดพงยุ่ปอดพงแน่ เลยลงมาเพื่อสิกิ้นขอบขึ้นหนากทะเลยได้มาสักผ้าสักแผลเขาติดส้วนไปข้างนอกพ่อใหญ่ติดส้วนไปข้างนอกเพราะกระบืรองูกคือกันแหละมือนกันเดี๋ยวพี่นอนทว่าข้ามาทั้งนี้แล้วเัางกรต้องอ้ายตัดเพิ่มอ้ายออกไปมันมันกรบเบนาอ้ายดอกเพามันนั่งคุยกระมูกับปวดว้อยว้อยหลายมือปวดขาขาไม่ได้หลายปวดจะสิไปลงไปเนาะ อี่ยงก็ขึ้นมาแปลกๆในเฟซบุ๊กก็เด็นอ้วดมาจากสามเพื่อนคนลผ่านเนี่ยอวดเพืนมาานันจะโดนยังประเา็นคือเขาเบิง่งดินักเก็งสอง เห็ดยังไงกับปล่อยเลยตั้งเลยบีรเทากันลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมูกัดมูมกักมูเนี่ยไหลจัก2สองสามเวลามือหนึ่งเยังหัดกันลเลยเลยสีลองเบิรงนะพี่นอ้องนั่งซักผ้ามือเนียสวัสดีเพื่อนร่วมเล่าทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะว่าไงมันเสียเวลาผิดเสือๆเนาะเออพราะว่าผู้ใดผู้ใดอยากคน้นคนที่เข้าพานไว้ๆเนี่ยเขามานั่งไหเลเขาถ้าตรงเบิ้งเขาตรงพิจารณาเบิ้งว่าอันใดมันก็ไอ้นมากปรปับปรุงใส่ในสองขงองเนาะเขาแบบรองมากปรปับปรุงไอ้มันสูงกว่างานประจําเขาคุณดิ <laughs> มันนักกว่างานประจําเขาคุณดินั่น อวนจีนังค yeah, ุยใช่จุกจุกปนเหลีวง่ายเลยพี่น่อยน่เมื่อดีกับพ่อเหรออยากต้อมาหลายปวดที่อวนจะเล่นตการับยัมีแนวทางอีกย่างแน่ๆขาก็เปเบอ่งเขามากแล้วก็มาปรับใส่สองเจ้าของค้อยเฮ็ดเดอลูกร้านพี่หน่อกุขุปูซุกคนกันยี่อวนคนงานยี่อวนต้องมีใครคนไป เขาเห็นเห็นเบียดเห็นง่ายเขามันใส่แล้วก็ต้องซักว่าซักเดี๋ยวว่าไม่ใส่อีกถ้าไปหลายเมื่อยล่ะดีไม่ใส่กันทุกคนแห้งปังๆกันทุกคนนะคะสูๆน้ำกั้นใบสู๋น้ำกันไปพี่น้องได้ลงลงเรือล้ำเดียวพี่น้อง มันมีคนเบิ่งินคนในเงินเขาก็เบิ่งแต่แนวเอื้อนเขาก็บิ่งให้เยอะแยะก่อนก็เลยไปบอกบมบูรณ์ใส่อันมือถือซีสันเบิหมือนเงนสองสามเพื่อเอขาหลุ่งเรื่องเนาะแต่เขาตอบเลยไปจับผักหนึ่ง ้าจะจะใหญ่กว่าวางสวนยังบัดท่านหอดใสเลยมันโมก็เลยบอกว่าหายอ้วนมากมาไหลมาได้หล,ล,ล,ลายเวลาผสมเจ็ดวันนักจะเกมเข้าใหญ่เจ็ดตัวพาดั้ีตนอดเลยสุรินถิ่นช้างใหญ่นะคะ <laughs> สุรินถิ่นช้างใหญ่ เป็นคอนซูเลตเดี๋ยวน,นี้ยิ่งเหมนสบายสบายแบบสบ,สบายสบายอะไรมันจะเกิดก,เกด็เกิดเมื่อเรียใส่แล้วก็ต้องซักพอซักเดี๋ยวไม่ให้ใส่อีกอเอาไปหลยเมือ่อยละใส่อยู่อาน้องเขามามาจะว่าอันมันเส้นในเฮ้านั่นอย่าไปใส่ไปเด็ดขาดตัวหลาย บ่บ่แออัดบ่แออัดอยู่อันเพิ่มเมืองอยู่อันเพิ่มเมืองของของบ้านใหญ่อัเพิ่มเมืองไปเลยให้บ่ได้ <c oughs> ไดสใส่เครื่องซักผ้าเพราะว่าผ้ขา,ขเปเปาพื้นผ้านผ้าพันย้ายเฮ็ดงานผ้าพันย้ายเฮ็ดงานมันเฮ็ดเกี่ยวกับเล็กเกี่ยวก,กับเล็กมันมันต้องซักมือ เราบ้คอยห่อนที่เราลาบ้คอยห่อนเป็นไรใหญ่เอาไปตลาดพอบ่มีคนยางตลาดมันก็ขายบ่ออกเขาก็ได้สั่งเทละน้อยพ่อได้กินไปเดือนๆอ้วนหัวจักสามเดือยนคนระผ่านเนี่ยอ้วนเห็นไหมจะตัวเนี้ยม<ะ>ันตันือเขาเบ,บิ่งตจ้าอย่าง้อย่างเขาบอกสูตรคามพยายาม ไปเดี๋ยวสัอวันมันจะเป็นของเรานรักขเหมือนก็ไดดเตื่ต้องไปยังสี่และพี่น้องอืมแยกอวนที่บอกไหเดอร์แยกอวนบอกจะพีโตเด้แต่มาณอืมไหม้าไหม้าไหลสดไหมาาเพ็ดอันน้เดีก,กับกนะ้ามขําวเราบุกไปบุกไปทางไหนดออแยกอวนก็้ ไปผ่านมาแวได้ไดจาเด้อพี่น้องผ่นกัผ่านมาแว่ได้แยกอวนยี่มีตอนรับจ้จใ,ใจตัวไหกนกำลังใจเลยใจกำลังใจหมดทุกคนะาใก็ใรกษา,าไป้ี้ที่แหลวเป็นรู้ยกวนเป็น เป็นุ่มิแพ้เป็นหนักเป็นนีดูอีนยังก่นก็มาเห็ดใหม่เห็ดยังแบบว่าเท่ากับลงคลิปลงยังไปเะสี่นะไปสม่ำเสมอดูโซ่กันไปสู่กันไปสูกับอไรเดี๋ยวก็ผานเดี๋ยวก็ผานโอ้หลายคนหลอกออกมาไหลไม่จะฟูทานหมดเลยลูกหลานเอ้ย เมื่อเร็วเขาต้องให้ใหมันหายส่วนั้นเงสว่าเยี่อวดลงคลิปหน่อยลงคลิปหน่อยเยี่อวดแยกหาคลิปมันลงหลายๆได้เขากับบุ้งหูคือได้อันนี้พ่อพ่อแมาไหลสดพ่อแม่ไหลสดมาหายไปเองนี่น้องหายไปเองนะคะบุ้งหัวจัดสิเขียวยังไงกับปอยเลยตั้งเลยบรรเทากระลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมูกมูหมักมูเนี่ย บอกมาพวกหัวหวน้อยไปหน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใจคือกัน้นเป็นอย่างจะหายไปหายลบแต่ยี่หวนก็บประเดี๋ยวโดนโดนประกาศลบหลายผลลบหลายลบออกหลายมาหาไม่ค่ะหาไม่มาตรงที่เรียบมันมาหันวคนยี่หวนี้ยังกับสีเรียนสีเรียนแท่งติดติดกระแสนนักคนพวก คิดเที่ยวพวกเขาไอ้มีเวยหยอดมือไหล,ลายๆนี่เอเอต้องพวงนั่นแหละมามังสอบใจโมกม็มากคตรไหลมาคมเมฆเข้าคือเกาหน่ะเออคนหนึ่งบม่ม่าคนหนึ่งก็มาคือเกาหน่าค่อยมาแล้วให้มันหายช่วงนั้นสบายยอ่อวดลงคิดหน่อยลงคิดหน่อยเย,ยอ่อวดก็แย่าหาคิดมันลงหล,ลายๆ ไเอ้ขยันขึ้นกาม,มูเนาะขึ้นกาม,มูกับพกเป็นตาไอ้ดอกอเพราะว่ามันงานมันเกี่ยวกับหลาน,นเนาะจะขึย้ยกับไม่แห้งกงินเผาแสบนั่นรับสบายผ่าหลายผาหลายโพดพี่หมอเนายมันแก่ไทยมากที่สด สองหองพันเนีมันจะเริ่มเติบโตนะพี่น้องเนาะไปได้ไปได้คืนเขาไปได้คืนเพื่อนสิ่งแห้งสิ่งยังก็จะไปใส่มันเด้อตัวเว็บบุกตัวมันมาหายห้องพันได้แหละถ้าท nice ีหายใส่ถัาทีถ้ีเอาแห้งก็คือไปเอาเป็นกำลังใจให้จย่ของน้ำจะของอยู่ก็หนึ่งอยู่จ้า จะมากับ,บรถถอยจ้าเห็ดมากหลายเดือนแล้วสิเป็นปี